สวัสดีค่ะ พันโทหญิงประภาวดี เจริญรัตนธารากูรค่ะ ก็เป็นอดีตนักกีฬายกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันแปด ค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะ ก็รับราชการอยู่ที่กรมพลาธิการทหารบกนะคะ นนทบุรีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เก๋อยู่ในส่วนของสำนักงานผู้บังคับบัญชาค่ะ ก็จะเป็นหน้าด่านที่จะต้องตรวจหนังสือตรวจอักษรที่ก่อนที่จะผ่านไปให้นายเซ็น ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้มองดูน้องๆบ้าง ก็ถือว่าช่วงนี้ก็น้องๆหยุดชะงักไปสำหรับปัญหาในในในด้านของอ่ามีสารกระตุ้นนะคะ ก็ถือว่าตอนนี้น้องๆก็น่าจะได้เตรียมตัวกันมากขึ้น เพราะมีเวลาได้เตรียมตัวที่ไม่มีการแข่งขัน ก็ซ้อมได้เต็มที่ทำตัวเองได้เต็มที่ ก็ถือว่าตอนนี้น้องๆปัญหาทุกอย่างก็คลี่คลายแล้ว น้องๆก็น่าจะเริ่มที่จะพร้อมในการแข่งขันทุกแมตช์น่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบค่ะ ในสำหรับชีวิตของตัวเองที่เราจะต้องตรงต่อเวลารับผิดชอบตัวเอง แล้วก็การดูแลตัวเอง ต้องบอกว่าน้องๆรุ่นใหม่ค่อนข้างโชคดีค่ะ เพราะว่ามีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา มีเรื่องโภชนาการเข้ามาดูแลน้องๆค่อนข้างเยอะ ซึ่งในส่วนของเราเมื่อหลายปีที่แล้วมันก็วิทยาศาสตร์การกีฬาก็ยังไม่ก้าวหน้าถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีน้องๆในรุ่นตอนนี้ ก็ต้องบอกน้องๆนะคะ กีฬายกน้ำหนักมันเป็นกีฬาที่ต้องต่อสู้กับตัวเอง ยังไงซะสิ่งที่เราจะต้องชนะให้ได้ก็คือตัวเอง ซ้อมกีฬายกน้ำหนักมันหนักทุกวัน เราจะทำยังไงให้ชนะตัวเองไปให้ถึงจุดฝั่งฝันตัวเองฝันไว้นะคะ ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างตอนนี้พร้อมที่จะสนับสนุนน้องๆแล้ว มันขึ้นอยู่กับน้องๆว่าจะพัฒนาตัวเองไปได้มากแค่ไหนค่ะ ก็อยากจะขออย่างแรกนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณค่ะสำหรับสมาคมยกน้ำหนักที่ส่งเสริมเก๋มาให้ถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีสมาคมยกน้ำหนัก เก๋ก็คงไม่มีอาชีพ ไม่มีความสำเร็จในทุกวันนี้ที่มีอยู่ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจกีฬายกน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ก็ในแต่ละจังหวัดหลายๆจังหวัดนะคะ ก็มีโรงเรียนกีฬาที่รองรับพร้อมที่จะสอนน้องๆ สิ่งที่น้องๆเตรียมไปก็คือแค่ใจอย่างเดียว ถ้าน้องๆมีใจที่อยากเล่นก็อยากเชิญชวนให้ไปสมัครลองเล่นดูค่ะ